มาอีกแล้วครับพี่น้องโต๊ะ บ่พอนะครับโต๊ะบ่พอแขกนะครับ ได้ไปเอามาอีกนะครับ ผมไปเอามาอีกด่วนเลยนะครับ รถน้ำแข็งกับมาสับแต้มสแปรไว้เลยครับ โอ้
เอาคืนนี้เจ้พี่ แล้วจะหาตัวช่วยแล้วบัดนี้
ไปเลยครับมีหลายคนอยู่
จ้ะ มาลงซอยกันเลยนะจ้ะเด้อใส่พอถอดไปทางไหน ไอ้สมบัติ มาเอาโต๊ะเก้าอี้ลงหน่อย ได้เบิดเลย
โอ้ระวังด้วยครับระวังด้วยครับ เดี๋ยวผมไปยกโต๊ะซับนะครับ มีอะไรช่วยบอกเลย ครับผม
แต่ว่าตานะ เอาตาเนาะ คลิปที่สองเบาเลียงอย่างเนาะบัดนี้เนาะ
แล่นอยู่ซุหมดคืน
ลืมเด้อต้องทายแล้วก็ต้องลงเลยเดี๋ยวมันจะ
แม่นี่
ทันนั้นมันลืมเลย
เออ
พี่หนุ่ยกระทายเดี๋ยวลงเลยมันลืม
คันบ่ลืมก็ต้องไปเปิดเบิ่งใหม่โอ้ยส่วนสิลงได้
มันต้องมาไล่เบิ่ง
ครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนเช้านะครับพี่น้อง
นั่น ได้อีกแล้ว
มันก็ได้7หนึ่ง
โอ้
ตั้งเป้าว่า10 10แล้วจัง
ภาคสุกงอนมันก็
เอาช่วงแรงอีก
ตั้งเป้าไว้ไทยลูก
ตั้งเป้าอันเช้า10 ครับ
มันนี่ตั้งเป้าสามได้สามแล้ว
ช่วงเช้า10แล้วก็สิไปเก็บตกเอาหน้างานจักหา
นี่แม่มาบ่บ่เนี่ย นี่บ้านหักมาบ่
บ่รู้ครับบ่น่าจะมา
วัด ของวัดนะบ่มีบ่
บ่น่าจะหรือจั่งใดบ่
มาเซอร์ไพรส์บ่
อันนี้ก็สิเป็นเพื่อนเพื่อนเพิ่นนะครับ เพื่อนๆคุณรัตนา ตื่นมาแล้วนะครับ
แล้วเราคุ้มมาลองเดือนหนึ่งช่วง2 ทุ่มครึ่ง
แม่แก้มถึงกับปีกลางไหล
กดค้าง
กดค้างไว้เลย
ได้เลยครับไม่เป็นไร
พร้อมลายเก่งนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับ
ไม่ครับกดแล้วก็ดันลงไปเลย
อัน เสื้อเด็ก สองตัว8 ขวบ ไซส์ M มีไหม สีไหนก็ได้ สีไหนในเบิร์ดสองตัว
เอาไปแป๊บเดียว
แม่ลุงบอกยังแน่ บอกแน่
อาศัยหมู่
แม่กับไปนอน
เสียตัวนึงแล้วพอใจแล้ว
นี่ยังผู้ใด
ฮะ
ผู้ใด
แม่ลุง
อ๋อ
โอ้ได้สองตัวแล้ว อ๋อ นี่คือเชี่ยนะครับเชี่ย อันนี้คือผู้ดูแลนะ รู้สึกว่าผู้ดูแลจะหุ่นดี ฝากไว้ก่อน เพราะหลังจากที่กางเต็นท์มาจากมือแล้ว สองมือ เบิร์ดเบียร์
ก็คลิกดูว่าไม่ได้นอนค้างคืนแล้วก็มาสู้ชีวิตต่อสาว
ประกันใช่ครับ เที่ยวยังระบาดเนี่ย
สีเสือกับสีเคสโทรศัพท์
หนาวโว้ย หนึ่ง
ไอ้กันชัยนี่เขาไลฟ์สดได้ใช่ไหม เขาไลฟ์
คุณนะครับ
เขาไลฟ์สดมันคน
ใครไลฟ์ ไม่ต้องไลฟ์ครับ ไม่ต้องไลฟ์ใครช่องใหญ่นะ
ช่องนี้ก็ไลฟ์ นู่นก็ไลฟ์ไลฟ์หลาย
มันไลฟ์ของนอกก็เลย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แต่ผมถ่ายคลิป
ผมไม่ไลฟ์หรอก เพราะว่ามัน เดี๋ยวบอสโจก็มา ส่องไหน
สองของเราก็สิมีเอมมี่มี
แต่ถ้าในวงไลฟ์
แก้มวะ แก้ม
อะไรกัน มีเกมอะไรอ่ะ
เลย TikTok ป่ะ
TikTok
เอาโลด บ่ได้เงินดอก <laughs> ถ่ายจังสิล่ะ